สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุขหมอสุบอนพ่อพ่อก็ซอกน้อง แทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมาตีหนึ่งเอา
เอามาคมก่อนไหม
โอ้ยพอลงไปเลี้ยงงัวแล้วเฮ้ย
ไปเด้อดำจักมากมาเด้อพ่อแก่
เฮ้ย ก็ยังคือชมแท้
จักแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> มาเกาะส้ม
เฮ้ยเฮ้ย ส้มเฮ้ย
โอ้ผู้สาวเสร็จมา
ส้ม
เสร็จโจรโลดเอาสิเสร็จ
เขาคิดว่าโอ้ยแล้วบ่เลยแหละว่าสวยแหละ
ก็สิแซ่
บ่แล้วยังบ่ทันได้พากันปักจะกก
มาน้ำบ่
ปักแจกสูบน้ำจนมา
ใส่กะ บ่
ตอนแรกฝนเอิดเอิดถ่าฝน
ใส่ยาก็ใส่วิตามินได้อย่าไปใส่ได้
อืม
ไว้ทาดำน้ำฝนแล้วฝน
โพลีดอนนะ
ได้กี่ยังแล้ว
หยุด
อืม
ใส่โพลีดอนมันตายได้
สบายดีป้าลุง
เอาเร่งโลด
สบายดีไหม เจ้ากินข้าวแล้วบ่
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวแล้ว
บ่มีน้ำตาลใส่แก้วนะ
กินข้าวแล้ว
อืม
น้ำตาลบ่มีน้ำตาลเบิด
ไปกินมะข้อไป เอามะข้อให้แน่ดำ
มาห้ามจะกินบ่ ห้ามจะกินบ่ อยู่โหมกับหยาเด้ออีพอลงกับนาเด้อ
ไปเนี่ยเอา
ส้ม
มินมันก็ตีลังออกก็บอกออกแล้ว
เอ้ย
เอา
โอ้ยชมมาดิ
ลุงดำเฮงกะแล่นใส่ก้อนหมู่เลย
ไปกินยังมาฮะ
เจ็บจะดีเด้อจะกินเป็นเจ็บจัด
ดอนนะ อาจารย์
เอาอีแม่ไปใช้ซะ
อืม
บ่ย่า
หืม
อีแม่ไปใช้
ไปตาเดียวแล้ว ข่อยมักเจ้าเด้อ
ผู้ใด
อีแม่นั่น
พูนน้องพุ่น
เราเห็นยังอยู่ในน้องนะ
โอ้ยเก็บบักหอย
ลงงมหอยอีกแล้วพอกระจูบน้ำขึ้นมาหอยลักลอดก็เลยลงไปงมหอยอีก
จะเสร็จไปแล้วสิ
อืม
เก็บบักหอย
พระแม่เพนลงไปเก็บหอย ลงเก็บผู้เดียวแล้วนะ
เพิ่นตื่นตาตื่นใจแกมาหอยตั้งแต่เช้าๆนี่จนบ่อยากขึ้นมากินของเขาพุ่นเอา
ดีดังเลี้ยงงัวเดี๋ยว
เพิ่นบ่อยู่กับคายเพิ่นไหมแต่เพิ่นอยู่ไปกับคายเฮา
นี่ทางนี่นะคือบอลงไปใส่
<laughs>
ไปมาเลี้ยงทีนึง
คายกันไปคายกันมา
คายกันไปคายกันมาพี่น้องจ้าอันธรรมดา
ตรง
เอา
ยายกับหลาน
ไปน้องดำ
คู่หูไปใส่
กูฮู้นะบ่โอ้ยจากนางไปทางใดเอ็กเลกอยู่เมื่อคืนนี่พุ่น
ตายเอดเลดอยู่
ยังบ่เห็นลงมาอยู่
คู่หูเฮียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แล้ว
ยิงจ้อยเฮียพี่น้องเอ้ย ตามหายิงจ้อยอยู่เดี๋ยวนี้นะ
นางบ่ไหว
นางบ่ไหวอหลีค่ะ
กลางวันทำงานกลางคืนออกหากิน
จะโมงหนึ่ง
เอา
ว่าหนูเข้า
เลยไม่มีแรง
ออกหาล่าแต่กับบ่ได้
บ่ายโมง
บ่ได้ล่าเลยเมื่อคืนนี้
แบบแบบ
ยังพากระจูบน้ำยังยังบ่ทันได้พ่อซ้ำน้ำก็ได้คุณ
แบบจะว่ามา
หากลับ
ผมอหย่าง
บู
บอกของบุจือ
โอ้ย
บ้มสากกระเบือ
ดำให้เดียวแต่ว่าย่า
สอง
สอง
ลุ่มให้ทางนั้นละบะ
เจดำมันคือบุทันมันไปหากู ถูกได้ค่ะ
เราแต่น้อยจะเริ่มเห็นปี
ไปกล่าวจะได้มา
ทางลงมากันว่าแล้วทางไปสับไปเก็บแล้ว
ขาดยังบ่ทันได้แล้วขากซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าของอันท่าแม่เนาะพองแท้นะเพิ่นไปเลี้ยงงัว ท่าแม่ไปเก็บหอยอยู่พูนกับอัน อันน่ะ ฟาดให้มาเลอะเลย โพดโพเวอร์วังกำลังการเลยให้ใหญ่คักให้แน่แน่
มันนี่พี่ลึกกิโลอีกว่า
ตอนตะกี้นั่น ดำอันนี้ก็ให้หน้าของท่าแม่ก็ใหญ่พอสมควรอยู่ได้ ใหญ่อหลีอลอ ลูกชาย
บริการ
ป้า โพดโพดถ้าแม่เก็บหอยได้คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นกำลังเก็บหอยอยู่ อ่า พ่อห้ามเด้ส่วนห้ามตั้งแต่ลูกหนึ่งเขาแม่เอ้ย แม่เมื่อบ้านนะแม่ไปมือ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 ว่ะซะ โอ้ยว่ะเดี๋ยวให้อันแม่หนึ่งเขา
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วก่อนจังมาวะแม่เมื่อนะเมื่อนะ
เก็บหอยพี่น้อง
อ่าจูบอีกซ้ำสิโบกอีกได้เนาะแม่ จูบกินปลาเลยบัดนี้แม่
กันเลยก็มันอันนี้
หายะมันบ่เบิด
เก็บหอยก่อนพี่น้องเอ้ย
ผู้ สองพ่อลูกผู้
ฮะ ใคร ว่ากันผูมันก็มีแต่ชื่อแน่น่ะแหละ
ปล่อยไปได้พอห้ามปล่อยไปเลย
ปล่อยเบิ่งดู
ปล่อยเลยดิ
ปล่อยมันไปหากินเบิ่ง มันจะเป็นยังมันกินหญ้าอยู่ของเจ้านี่กัน
<laughs> ป้าแม่แม่พี่น้องแม่น้องแทนกับปู่ปู่เพิ่นกำลังตั้งสายยางถ้าแม่เพิ่นกำลังเก็บหอย ได้คู่หนึ่งโพดโพ แม่น้องแทนก็สิเอาหอยอันถ้าแม่เก็บและเมื่อกินแรงมื้อแรงนี่นะ น้ำกำลังอันนั้นเลย เพิ่นบ่เป่ง มันดำและมันลิบ เออขอโทษขออภัยหลายพี่น้องอิ่มมาข้อ ป้าเพิ่นก็มาป้าอันแม่น้องอ้ายเพิ่นก็มาพี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาแต่เมื่อวานแล้วเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นเลยมามื้อนี้มาคนเดียวเพิ่นอืมเอาปู่จะดำหน้าได้บ่เห็นกกเขา
ยังว่า ยังงงอยู่ อืม
ดำหน้าแบบได้นอบ่เห็นกกเขานี่นอ
จ้ากระเตี้ยน้ำกระลายอันนี้มันนั่น
ต้นเขาล่องหนจ้า
เอา <laughs> ป้าเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะบ่เป้งออกน้อยน้อยหนึ่งนี่ทางนี้นะในแจ๋นี่
เป้งแล้วมันแจ๋มันเป็นตะนุก มันจะมาแดนนะ
ป้าดพากันจ้องโทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันลงคลิปไผลงคลิปมันซะก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิลงก่อนสิลงหันดำหน้าผมข้อคือดำที่แท้
ฮะ
คือดำที่แท้
เดี๋ยวแล้วห่างแน่นี่
ห่างแล้วป้าจะทาเบิ้งเด้อค่ะสีดำให้เจ้าเบิ้ง
ฮะ
ถ้าเบิ้งรถว่าหาลงดำนี่ <laughs> ห่างพี่ห่างรถห้างอันที่ไล่กับอันอันนะอันนี้คือน้องปูพี่น้องเอ้ยน้องปูบ่าวอันบ่าวไซ
สำหรับเฮานะห่างนั่น
เจ้าบ่ท่านได้ดำบ่อ้าย
ตามแล้วแล้วก็จ้า
เบิกกาจักตาเลย
จ้าสามสี่ตา
ปาดสิแล้วเลยตัวสะ
บ่ท่านเพิ่มซ้ำ
อ่าเฮ็ดลายแท้ๆ
บ่ได้ยังบ่ทันเพิ่มซ้ำนะ
ปู่มีกับอันย่าเอื้ออันย่าเอื้อยเพิ่นบ่เห็นกกเขามื้อนี้คู่หูเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้คู่หูเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
กูโหก็อยู่ก็เลยตกก็เลยเศร้าพี่น้องค่ะ
<laughs> คู่หูบ่อยู่มื้อนี้
เงาใจอยู่
เหงาใจจักเพิ่นไปทางใดสโลปเป็ดแต่บ่จัก
ขึ้นไปตามเลยเด้อ
อยู่ไสอยู่ในเฮือนนี้
เฮือนเพิ่น
อ๋ออยู่เฮือนเพิ่นอืม
หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย
มาดีนางคงสิ
โพดโพดหอยเนาะ
ร้ายอะไรที่ใด
ลายเลียรอปีนี้นะหอยน่ะนะป้าเอ้ยหอยนะอีแม่เก็บเด็ดคู่หนึ่งเลยฮะคู่ดำหนึ่งฮะ
เก็บอันไหนเมื่อออม
โอ้ยหาบอกอีแม่เลยแบ่งอันนั้นอีแม่แล้วมาอ้อมโอ้ยเดี๋ยวบัดคืนแล้วแต่ดำหน้าก็โอ้ยเก็บบ่เบิดดอกป้าเอ้ยเลยเบิ่งหอยนั่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ไปเก็บอยู่ซ้ำ
ไว้อีแม่ก็ให้เฮามาดำหน้าเรามาไปดำหน้าเราอ่ะ
แม่มันสิมีมามันสิบ่ได้เพื่อน
เฮาสิอันนั้นคือกันและเก็บเมื่ออ้อมแล้วถ้าบ่ได้ละโอ้ยได้ก็ได้ลายอยู่แล้วแหละป้าเอ้ยหอยบ่ได้อึด
เมื่อแรง
อ๋อมีแต่หอยตัวใหญ่
มีแต่หอยหน่วยใหญ่ๆนะหอยจูบ แม่น้องแทนนะของตัวเองนะบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยดำอยู่กับบ่หลาย เพราะว่าจ้างอะไรก็เลยบ่ได้ลงดำอันนี้ก็สิ มาซอยปู่พี่น้องเอ้ยบ้านหลังสีเขียวพี่แหละ อ้าวงมหาคุกเขาไม่ไล่จะปลาตั้งแต่อยู่เทิงพี่ขึ้นมา
ไม่จำลงไปว่า ปักใส่ซ้ำลงไปจนเนาะ
<laughs> บทบันน้ำบกจะมาอันสาบเอา <laughs> หญ้าเอื้อยเพิ่นงมหากกเขา
เพิ่นบ่ได้ดำลงหรือว่าดำ
จัก บ่ฮู้คือกัน ดำเบิดแล้วบ่จัก น่าดำลงเบิดเลยแหละ
ต้นข้าวกระมดน้ำดำหัวไปครับน้องค่ะต้นน้ำดำ
มันในให้หน้าเนี่ยมันเป็นอะไรหัวหน่อยคนโลงงอ
โอ้ยมันสิมันสิออกผู้แลบาทนี่มันสิเป็น
เจ้าเอ้ยเอ้ย
<laughs>
นี่แหละต้องฟังนั่นมันก็บ่ได้ลายเลย
เอามันมันนั่นเจ้ากระเบื้องในมันออกขางมันออก <laughs>
หัวขา ฮะ หัวขา
เออ
ของเมียคือกันค่ะ
อืม
แต่เอื้อยทั้งเทิงมีแต่ดำแหละ
ของ ของเมีย ของเมียบ่ใหญ่ค่ะของผัวนี่ค่ะตามหน้าคุณ ให้หน้าเนี่ยมันให้หน้า
<laughs> หน้าหน้าหนึ่งน่ะกล้ามัดหนึ่งบ่
มันก็ไปตามให้หน้าอยู่แล้วลงไปมันใหญ่ออกเนาะ
เด้อมันแน่น่ะโอ้มันงงเงงไป ถ้าอายุตอนนี้มันยังห่มอยู่ตอนนี้เนาะ
แม่นมันยังห่มเจ้าเจ้าเจ้าได้ยินว่าเจ้าอย่าเพิ่งอืดได้
นะ
อันดำออกให้มันวิทมไม่ไหว
โอ้ยมันสิบ่ออกแล้ว โนบตาเนาะ
<laughs>
หญ้าลายอีกหญ้าก็ได้ การเอามันก็บ่เบิด
เพราะว่าน้ำจูบกับศีรษะในจักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างนะเพิ่นมีแต่เอื้อยน้องมาซอยนั่นนี่แหละเพราะว่าถ้าจ้างก็คือสิลูกตั้งแต่ตีสองตีสามพู้นแหละ อันนี้บ่ได้จ้าง เพิ่นบ่ได้จ้าง
พวกกระเทือน
อีหยังนะ
จ้างกับพวกกระเทือน
แม่นจ้างก็พอดีกระเทิน
มันน้ำมันเขาจูบ
ว่าให้เก็บหอยสักอันเพื่อ
นี่นี่ลง เออลงนี่แล้ว
เออ
แม่ อีแม่เจ้าคือบ่เอาบังฮัมแม่ เจ้าไปเอาบังฮัมโลดเจ้าน่ะเจ้าน้อยพ่อมันน่ะนะ
เลิก
มาอันนั้นให้ทำแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เพราะว่าจะได้ดำนำโค้งครับ
แม่ของแทนกับบ่มีหยังอันนั้นละมากมายพี่น้องแม่ของแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนหน่อยเด้อให้กำลังใจแม่น้องแทนหน่อยเนาะช่วงนี้วิวแม่น้องแทนจุกหนักเลยช่วงนี้
คนตกบัดตัวแล้วก็